สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์พีทบ้านสวนนะครับ Pirada Channel สถานีเกษตรออนไลน์นะครับ ที่ตรงนี้นะครับก็คือ ยางนาฟิชชิ่งพาร์คนะครับอยู่ที่อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับสถานที่ตรงนี้อยู่ใจกลางเมืองกุดชุมนะครับอยู่หลัง นะครับสบายสบายรีสอร์ทนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ได้เคยมาเยี่ยมเยียน นะครับ ครั้งหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ หลังจากที่ตอนนี้เปิดเป็นทางการแล้วนะครับ จะมีรายละเอียดยังไงเรามาพบกับ เจ้าของเลยนะครับ สวัสดีครับน้องกล้าครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับเป็นยังไงเนาะช่วงนี้เปิดเรียบร้อยแล้ว
ครับก็ การตอบรับก็โอเคครับถือว่าโอเคครับเกินความคาดหมายครับ
ยอด เกินความคาดหมายโอ้โหเยี่ยมเลยอุ้ยตรงนี้คืออะไรครับน้องกล้า
ครับผม อ๋อตรงนี้นะฮะก็จะเป็น แท้งน้ำนะครับแท้งส่งน้ำไว้ใช้บริเวณ บ่อตกปลายางนาฟิชชิ่งพาร์คนะครับ
ครับผมโอ้สวยงามเลยนะครับนี่คือเราทำกับ ต้นยางเลยเนาะ
ครับผม
ความสูงสักประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้จะอยู่8 เมตรครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับประมาณ8 เมตรนะครับ นี่ก็อาจจะมีอุปกรณ์นะครับช่วงนี้กำลังทำอยู่นะครับกำลังเชื่อม ดีไม่ดีอาจจะเปิดเป็นจุด
ยังไม่เสร็จ
เซลฟี่ก็ได้ <laughs> ถ้าท่านมีความประสงค์อยากจะปีนขึ้นไปนะครับตรงนี้
น่าจะประมาณนั้นนะครับ
ก็ <laughs> สูงพอสมควรนี่นะครับ
ชมวิวบ่อได้ครับตรงนี้
ชมวิวบ่อ โอ้โหเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรนะ ที่มาชุดก่อนนะครับยังไม่มี กระท่อมหรอเนาะ
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีกระท่อม โอเคน้ำก็ใสสวยนะครับเปิดมาประมาณ กี่วันแล้วฮะ
ประมาณ เดือนหนึ่งครับ
ประมาณ 1เดือน
เปิดมาประมาณเดือนครับ
ครับผม มีลูกค้าก็ตอบรับดีเนาะโดยเฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์
ใช่ครับ <laughs> ดีใจครับดีใจก็ถือว่าเกินความคาดหมายครับ
พี่เองก็ติดตามทางเพจทาง Facebook นะครับก็
ครับผม
ดีใจกับน้องกล้าด้วยนะครับที่ อยากทราบว่าเปิดบริการวันเวลา
เปิด วันก็คือวันอังคารถึงวันอาทิตย์ครับหยุดวันจันทร์1วันครับ
อ๋อหยุดพักผ่อน 1 วันนะครับ
ต่อสัปดาห์ครับผม
ก็จะดูแลเรื่องความเรียบร้อยภายใน
ครับ
บ่อของเราเนาะ
ครับ เวลาก็จะประมาณ
แล้วก็
เปิด6 โมงเช้าถึง4 ทุ่มครับ
ของทุกวัน
ของทุกวันครับ
ส่วน ตรงบริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าวนไปโน่นแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปสอบถามรายละเอียดว่ามีบริการอะไรบ้าง
อ๋อครับครับได้ครับ
นะครับ ขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับค่าบริการนะครับน้องกล้า
ค่าบริการตกปลานะฮะก็จะคิดค่าเข้าตกคันละ100
ครับ
บาทนะครับ
ครับ
สามารถชั่งออกได้กิโลกรัมละ60 บาทให้ฟรี2 กิโลครับ
อืม คือพี่ก็ไม่ค่อยมีความ รู้ทางด้านของ ตกปลาสักเท่าไหร่หมายถึงว่า100
ครับ
บาทเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเราตกได้ ภายใน2 กิโลก็คือจ่ายแค่100 บาทถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับก็คือ
อ๋อ
2กิโลนี่คือฟรี2กิโลแรกฟรีครับ
เราสามารถนำออกไปเลย
กิโลที่ 3ที่ 4ก็ชั่ง60บาทครับกิโลละ60บาท
อ๋อหมายถึงว่าถ้าน้ำหนักเกิน2 กิโล
ใช่ครับ
ถ้าลูกค้ามีความประสงค์อยากจะนำกลับบ้านไป บริโภคไปแล้วก็ชั่งน้ำหนัก
ใช่ครับ
กิโลละ60 บาท
ใช่ครับ
โอเคแล้วปลา
ครับ พูดง่ายๆก็คือชั่งออกกิโลละ60บาทแต่ให้ฟรี2กิโล
เป็นศัพท์ของ
<laughs>
<laughs> เป็นศัพท์ ทางตกปลาเขาเนาะ
ครับผม
ลูกค้าก็เข้ามาบริการเราเรื่อยๆส่วนมากจะมาช่วง ไหนครับ
ก็ เริ่มตั้งแต่6โมงเลยฮะบางทีลูกค้าก็ อยากมานั่งตกช่วงเช้านะครับช่วงเช้า6โมงเช้า
อือฮึ อ๋อ6 โมงเช้าเลยเหรอ
ครับผม
นี่นะครับก็มีลูกค้าเข้ามา ตกปลา นั่งชิลๆมีอุปกรณ์นะครับ แล้วก็บรรยากาศที่นี่สวยงาม ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคนไหนคนนี้ได้ไหม
ได้ครับ <laughs> ขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ
ขออนุญาตครับผม
ขออนุญาตครับ
ขออนุญาตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาจากทางไหนเนาะ
มาจากกุดชุมนี่เลยครับ
มาจากกุดชุมโอ้เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ครับ ก็พอได้ครับ
เพิ่งมาหรือว่า
มาบ่อยครับ
มาบ่อย
ครับ
ไม่หมายถึงว่าเพิ่งมากี่โมงนะฮะ
มาแต่เช้าเลยครับ
มาแต่เช้าได้กี่กิโลไหนขอชมหน่อยครับ
เอา
ขอชมผลงานหน่อย
เอาเห็นแล้ว
ขอชมผลงานหน่อยครับ นี่
เอาตัวหนึงครับ
โอ
ตกปล่อ้ย
ปลาอะไรครับนี่
ปลานวลจันทร์ครับ
โอ้ โตเหมือนกันนะนี่
ครับ
ละน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ฮะ
โลกว่าได้มั้งครับ
ประมาณโลกว่านี่สดๆเลยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่นะครับมาจาก กุดชุม อันนี้เป็นอะไรกันนี่
เหยื่อครับ
อ๋อเป็นเหยื่อตกปลาฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง <laughs> แปลกใจจริงๆปลาก็กินเหยื่อ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมแวะไปดูนะ
ครับ
Pirada Channel สถานีเกษตรออนไลน์ เป็นยังไงมีกองเชียร์มาด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ น้องเนเน่โอ้ยเก่งจังเลยมาเป็นเพื่อนคุณพ่อ นี่นะครับบรรยากาศของการตกปลานะครับ นี่ก็จะเป็น
ตลิ่งครับตลิ่งนั่ง
ที่เดินเนาะ
ที่เดิน
แล้วก็จะมีซุ้มนะครับต่างๆมีประมาณกี่ซุ้มครับ มันก็
ริมสระจะมีอยู่ประมาณอยู่19ซุ้มครับ
อ๋อ19ซุ้มนะครับ
ครับผม
นี่นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีสะพานโอ้เห็นติดป้ายด้วยเนาะนี่
ครับผม
ใครที่จะเข้ามาก็มาเช็คอินมา
อ๋อมีช่างออกแล้วฮะ
เช็คบิลอะไรนะฮะ
เราไปดูไหมครับช่างปลาออก
อ๋อขึ้นตรงนี้เลยเนาะ
ขึ้นตรงนี้ข้ามไปก่อน
โอ้ข้ามไปก่อนนี่ลัดคิวเลยเดี๋ยวมานะครับเดี๋ยวมาทางนู้น <laughs> นี่นะครับขึ้นสะพานตรงนี้เลย โอ้บรรยากาศสวยมากนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านใดอยากจะมาตกปลาชิลๆนะครับบ่อตกปลายางนาฟิชชิ่งปาร์คอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับนี่ สวยงามจริงๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ไปขออนุญาตสัมภาษณ์ คนลูกค้าที่มาตกปลา มาแล้ว
ชมปลาก่อน
นี่นะครับชมปลาครับโอ้โห โอ้ยังดิ้นอยู่เลยนะครับนี่ดิ้นดึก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 สดสดเลยนะครับ โอ้ย
โอ โอเคครับ
เอาปิดไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะดิ้นออกมาผมจะเอาไปต้มนะ <laughs> นี่ใช่ไหมครับเจ้าของ
ครับผม
มาจากทางไหนขออนุญาตครับ
มาจากยโสธรครับ
อยากเจ้าโสธรโอ้
ฮะยโสธร
วันนี้
มาพักผ่อนเจ้าของร้านใจดีด้วยพี่
ได้ อะไรนะ
เจ้าของร้านใจดีปลาเยอะปลาเยอะ
โอ้ได้กี่กิโลครับนี่
อันนี้7 กิโลครึ่งฮะ
7 กิโลครึ่ง
เจ้าของให้คิดให้7 โล
อ๋อแสดงว่าจ่ายแค่5
ใช่
โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ
อันนี้เบ็ดคันเดียวนะฮะ
เบ็ดคันเดียว
คันเดียว
โอเค
ใจดียกให้ด้วย
โอเคนี่มีบริการ
เพราะลูกค้าแขนไม่ดี
อ๋อลูกค้าแค่ไม่เป็นไรครับ
บริการครับบริการ
นี่เลยครับมาบ่อยไหมครับ
ก็มา3 ครั้งแล้วฮะ
มา3 ครั้งได้ปลาทุกครั้งไหมครับ
ก็ได้ทุกครั้งฮะ
เยี่ยมเลยนะครับนี่
ที่นี่เขาบริการดีอาหารอร่อย
บริการดีอาหารอร่อยนะครับที่นี่นะครับ
เมนให้เลยเมนให้เลย
โอเคเยี่ยมเลยนะครับ
โอเคขอตัวนะครับจะรีบกลับแล้ว
ครับขอบคุณมากมากครับ
ครับผมอย่าลืมนะครับ Pirada Channel นะครับ
ครับผม
เข้าไปดู
บ๊ายบาย Channel
ขอบ Pirada Channel ครับ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวจะแชร์ไปที่เพจของยางนาฟิชชิ่งปาร์คเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกันขอบพระคุณมากๆครับผม นี่นะครับเราภารกิจโอ้โห7 กิโล
ใช่ครับ
โอ้ปลานี่สดๆนะครับ
แต่
ส่วนมากลูกค้าเขาชั่งออก ตลอดทุกคนเลยใช่ไหม
ก็
ถ้าเขาตกได้
แล้วแต่ครับก็บางคนก็อยากมานั่งตกเฉยๆก็ตกปล่อยตกปล่อยได้ครับ
อ๋อครับผมก็แล้วแต่ความประสงค์ของลูกค้าเนาะ
ครับผม อยากมา test ใช่ครับอยากมา test เบ็ดหรือ อยากมาตกเอากลับบ้านสักตัวประมาณนี้ฮะ
ไม่เอาเยอะ
ไม่เอาเยอะครับ
โอเคนี่นะครับเรามาต่อที่ บรรยากาศตรงนี้เลยนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าบรรยากาศในเรื่องของ การตกปลาที่นี่บรรยากาศดีนะครับลูกค้า confirm แล้วก็ปลาเยอะ นะครับ
ครับ
นี่นะครับ โอ้มีเขา ร่มนี่เขายังไงฮะเขาเอามาเองนะฮะ
ใช่ครับเป็นเซตของนักตกปลาครับ
โอ้เขามีเขาเรียกอะไรนะ accessory
accessory ครับ
<laughs> ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นิดหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
โอ้นี่คืออะไรครับนี่ มีเป็นอะไรครับเหยื่อ
เหยื่อครับ
โอ้เหยื่อ มันขออนุญาตครับทำมาจากอะไรบ้างครับนี่
หัวหันปลาครับ
หัวอาหารปลา
ครับบด
มาจากทางไหนครับขออนุญาตครับ
มาจากนนเปือยครับ
ตำบลโนนเปื่อยบ้านโนนเปื่อยเนาะเป็นยังไงวันนี้มาตั้งแต่กี่โมงนะครับ
ครับ ผมมาบ่าย 3ครับ
มาบ่าย 3ได้มั้งยังครับ ได้มั้งยังอ้าวโชว์นี่นะครับโอ้นี่ครับสดๆเลย ได้หลายตัวเลยนะครับ4 5 6 ตัว
ครับ
โอเค นะครับ
แต่จริงๆได้เยอะกว่านี้ปล่อยเฉยๆใช่ไหมครับ
ครับผม
<laughs>
มากี่ครั้งแล้วครับโทษครับ
มา ประมาณ10 ครั้งแล้วครับ
ประมาณ10 ครั้งใน1 เดือนนี่นะแสดงว่ามาทุก3 วันเลยนะเนี่ย
ครับ
ลูกค้าประจำครับ
อ๋อลูกค้าประจำโอ้เยี่ยมเลยนะครับลูกค้าประจำ อันนี้ก็เป็นยังไงครับที่นี่ตกเทียบกับบ่อที่อื่นบรรยากาศ
บรรยากาศดีครับ
ดี
ครับ
อ๋อนั่งตกปลาเนี่ยถามหน่อยครับมัน ความสุขของงานตกปลามันคืออะไรครับ <laughs> มันเป็นยังไงเวลามาตกแล้วมันรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกได้อากาศบรรยากาศครับ
ได้ผ่อนคลายอย่างนี้แหละครับหรือว่าเป็นความท้าทาย
ความท้าทายครับ
แล้วก็ในเรื่องของการรอคอยว่าครับ
การรอคอยครับ
บางทีก็ต้องรอเนาะกว่าปลามันจะกินอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความท้าทายฝีมือของเรา
ครับ
มันขึ้นอยู่กับอะไรปลากินดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กับอะไรครับ เหยื่อ
ขึ้นกับเหยื่อก็ด้วยครับ
ด้วยก็สำคัญใช่ไหมครับจำนวนปลาเนาะ
ครับ ครับผม
โอเคที่นี่ก็ถ้า เต็ม10ให้กี่คะแนนครับที่นี่
ให้10เลยครับ
ให้10เลยโอ้โหยอดเยี่ยมเลยครับ โอเคขอบคุณมากๆครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอ้าวต่อไปต่อเอ้า ทางนี้ขึ้นได้ไหมหรือต้องขึ้นไปฝั่งนู้น
ขึ้นไปฝั่งนู้น
โอเค accessory เยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> หนุ่มหล่อมาจากโนนเปือยนะครับนี่ ลงตรงนี้ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาจากทางไหนเนาะ
มาตากะแมดครับ
บ้านกำแมดเป็นไหนครับมาจากโม่งมาจากโม่งครับ
ตำบล มาตั้ง4 โมงเช้าครับ
4 โมงโอ้โห อย่านะอย่า <laughs> เป็นยังไงครับได้กี่ตัวแล้วครับ โชว์หน่อยครับ
4ขวด 4ขวดครับ
ได้4 ขวด มันใช่เหรอ
ปลากระชังครับ
ตกปลาแล้วมันใช่เหรอ ขออนุญาตชมหน่อยครับขออนุญาตโอ้ได้หลายตัวเลยนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมครับ เพียบเลยนะครับที่นี่เป็นยังไงครับบรรยากาศที่นี่
เบียร์ครับเบียร์เย็นดีครับ
เบียร์ <laughs> คือไม่เน้นมาตกปลาใช่ไหม
แม่นครับ
<laughs> เป็นการพักผ่อนเนาะ
แม่นครับ
นี่นะครับกำลังใส่เหยื่ออยู่นะครับ โอ้ผมไม่มีความรู้เรื่องตกปลาเลยครับขออนุญาตแล้วกัน <laughs> นี่นะครับมาจาก บ้านกับแม่อ้าวอีกคนหนึ่งโซนนี้ ขออนุญาตครับพี่ครับขออนุญาตครับ
ขออนุญาตครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
มาจากไหนครับโทษทีครับ
มาจากบ้านเดียวกันครับผม
อ๋อมาจากกับแม่
ครับผม
บ้านเดียวกันเป็นยังไง ใส่ด้วยกัน
ครับ
โอเค บรรยากาศดีไหมครับที่นี่
สุดยอดครับ
เทียบกับที่อื่นเคยไปตกที่ไหนบ้างครับละแวกโซนนี้
ก็หลายที่แล้วครับ
ร้อยเอ็ดเคยไปไหมครับ
ครับผม
เทียบกับที่นี่แล้วเป็นไงครับ
ที่บรรยากาศดีกว่าครับ
บรรยากาศเยี่ยมใกล้ด้วยเนาะ
ครับผม
ใกล้บ้าน
<laughs> ครับ
ใกล้บ้าน
โอเคขอบคุณมากๆครับขอให้
ครับขอบคุณครับ
ตกได้เยอะๆนะครับ โอเค เราไปต่อนิดหนึ่งโอ้อย่างนี้คือ
เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนก็ได้ครับ
ขึ้นข้างบนเนาะ
พี่ ครับผม
ถ้าอย่างนี้ ปลาอย่างนี้เราต้องมา หาเพิ่มมาปล่อยเพิ่มเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับปลาก็ต้องลงเพิ่มเรื่อยๆครับ ก็ที่วางแผนไว้ก็น่าจะประมาณอาทิตย์เอ้ยไม่ใช่เดือนละครั้ง
อ๋อประมาณเดือนละครั้งนะครับบรรยากาศดี
เดือนละครั้งก็จะหาปลามาลงครับ
เป็นยังไงเนาะผู้บ่าวทั้งพี่คือ
ครับ
ได้แน่อยู่ป่ะครับ
เพิ่งมาครับ
อ๋อเพิ่งมาโทษครับมาแต่ทางไหนครับ
มาแต่ห้วยแจ้งครับ
มาจากบ้านห้วยแก้งบ่ไกลปานใดเด้เนาะ
ขออนุญาต
บ่ไกลครับ
อ๋อ มา ดูป่ะครับมาบ่อยปะ
มาเทื่อที่สองแล้วครับ
มาเที่ยวที่สองเป็นยังไงครับบรรยากาศ
อากาศดีอยู่ครับได้อยู่ครับได้ฟีลนั่งชิลนะครับ
ดี ได้ บ่ไกลเนาะ
บ่ไกลครับ
ปกติไปตกอยู่ไสตอนที่ตะกี้
บ่ไปครับ
บ่ได้ไปเพิ่งพอดีมีหมองนี้ก็เลยว่า
ครับ
โอเคเยี่ยมเลยขอให้ได้ปลาหลายๆ
ครับ
ได้แน่เราไปครับ
เพิ่งมาครับ
อ๋อเพิ่งมาโอเคครับขอบคุณหลายๆครับโอเคบ่รบกวนนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับนี่ก็จะมาจากละแวกโซนนี้เนาะ
ครับผมใช่ครับ
กำเม็ดโนนเปือย บ้าน อะไรนะเมื่อกี้ห้วยแก้ง
ก็ครับ
นะครับก็ละแวกประมาณ5 กิโล10 กิโลอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นไงเนาะผู้บ่าวซ้ำหน่อย สวัสดีครับผู้บ่าวซ้ำหน่อย สวัสดีครับเป็นไหน ใส่ตกใส่ บอกคุณครูเร็วตกใส่ บ่ได้จง มาหยังสิ มาเรียนเพลงไหนบรรยากาศชิววะ มีผู้สาวหลายปะ หลายจัดเต็มฮะ โอเคโอเคนี่ผู้บ่าวซ้ำหน่อยได้นี่มาซื้อโคกมานั่งกินบรรยากาศเนาะ อยู่บ้านใดฮัม
แกงครับ
บ้านห้วยแข้งอ๋อโอเคขอบใจหลาย นี่นะครับบรรยากาศของ บ่อตกปลายางนาฟิชชิ่งพาร์คนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเนาะนี่มาอัปเดต ทางโซนนี้ก็จะเป็นเฮ้ย ปลูกข้าวด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทำข้าวนาปัง ไร่หนึ่งครับ
อ๋อลองดูใช่ไหม
ครับผมแปลงหนึ่ง
พวก ต้นกล้วยต้นอะไรก็ยังดูแลยังปลูกอยู่นะครับนี่นะครับตอนนั้นเรามาก็ยังไม่โตขนาดนี้นะครับตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้น
ใช่ครับ
นะครับโอเคครับตอนนี้ก็เรามาอยู่ที่ส่วนท้ายของบ่อตกปลาเนาะ
ใช่ครับ
โอเคนำเสนออะไรครับน้องก้าทางนี้
มุมนี้ก็ อาจก็จะเป็นส่วนพื้นที่นานะฮะตามที่
ครับผม
เคยบอกไว้ในคลิปแรกนะครับตอนนี้ก็จะเป็นปลูกข้าวนาปัง
ครับ ครับผม
ให้มันมีพื้นที่สีเขียวหน่อยครับ ครับ
เผื่อจะได้มาเซลฟี่ตรงนี้หน่อยเนาะ
ใช่ครับ
โอเคเผื่อมี ลูกค้าที่มีความประสงค์อยากจะเข้ามานะครับแต่เสาร์อาทิตย์นี่เต็มเลยใช่ไหมครับโซนนี้
เสาร์อาทิตย์ก็จะทยอยมาเรื่อยๆครับก็วันพักผ่อนของลูกค้า
บรรยากาศดีนะครับนี่เห็นไหมมี เขาเรียกอะไรนะเถียงนาน้อย
อย่างน้อยนั่งเล่นครับ
นั่งเล่นชิวๆ บรรยากาศก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมนะครับเห็นไหมเรา ตอนนี้ก็ ยังมีเสียงจักจั่นเลไรนะครับสบายๆนี่นะครับ ห้องน้ำตรงนี้ก็ ใช้ได้แล้วเนาะเปิดบริการ
ครับใช้ได้แล้วครับ
นี่นะครับสวยงามแล้วก็ด้านบนก็จะเป็น แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขออนุญาตเข้าชมนิดนึง
ครับผม
สวยงามนะครับนี่ อันนี้ก็บริการเข้ามา
ครับ
ชมได้ เข้ามาใช้ได้นะครับสำหรับลูกค้า นะครับนี่นะครับเป็นปูนเปลือย สวยงาม อันนั้นของเราด้วยป่ะ
อ๋อไม่ใช่ครับของ ญาติครับญาติครับผม
อ๋อของญาติๆนะครับ โซนนี้ก็ เนื่องจากวันนี้เป็นวันทำงานเนาะแต่ก็เป็นช่วง เย็นแล้วล่ะช่วงนี้นะครับก็ มีลูกค้าทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ท่านใดที่มามีความประสงค์เนาะอยากจะมาตกปลา อยากจะมากินบรรยากาศแบบชิลๆนะครับขอเรียนเชิญนะครับที่ บ่อตกปลายางนาฟิชชิ่งพาร์คนะครับอยู่ที่อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับสายเยอทั้งหลายนะครับ เข้ามาชมเข้ามาสัมผัสบรรยากาศ นี่นะครับสมชื่อเนาะยางนา <laughs> ต้น
ส่วนมากก็จะเป็นต้นยางนาครับที่อยู่ตรงนี้นะ
ครับผมตรงนี้เท่าที่ทราบข้อมูลก็คือมีประมาณ100 กว่าต้นนะครับ นี่เราเดินเลาะไปริมตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศชิลๆสบายๆนั่งตกปลาไปก็พักผ่อนหย่อนใจเนาะ
ครับ ตรงริมคันนี้ก็จะปลูกอะไรนะกระดุมทอง
อ๋อนี่ที่เป็นเลื้อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
กระดุมทองคุมใช่ครับใช่ครับเป็นพืชคลุมดินครับ
อ๋อนี่นะครับ
เป็นพืชคลุมดิน ก็จะมีดอกด้วย <laughs> ดอกเหลืองๆครับ
ดอกสีเหลืองๆ
ใช่ครับ
ตรงระดับน้ำตรงนี้เราควบคุมไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับควบคุมไว้
อ๋อ
ก็จะเติมด้วยบ่อบาดาล2บ่อหัวท้ายครับ
นี่นะครับ อ๋อนะครับก็คือเดี๋ยวนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อบาดาล
ใช่ครับบ่อหนึ่ง
นี่นะครับ ข้างๆห้องน้ำนะเนาะ
ใช่ครับ
ออกสีออกฟ้าๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็น
ครับ
บ่อบาดาลสำหรับที่จะเติมน้ำให้กับบ่อหลักเนาะ
ครับ
เสร็จแล้วก็จะมีท่อระบาย
ท่อระบายก็จะอยู่ตรง
โซน
นานักตกปลานะครับ
อ๋อโซนตรงนั้นนะครับแล้วก็ระบายออกไปด้านหลัง
ใช่ครับ ครับ
นะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็จะไม่ท่วมแน่นอน
<laughs> คิดว่า <laughs>
คิดว่าไม่ท่วมแน่นอนนะครับ
น่าจะไม่ท่วมนะครับ
เพราะว่ามีท่อระบายขนาดใหญ่ นี่นะครับบรรยากาศชิลๆเลยนะครับ นี่นะครับพาผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศแบบ ร่มรื่นนะครับตรงนี้นี่ต้นยางนาขนาดใหญ่ นะครับ มา เป็นบรรยากาศที่ ตรงนี้ บริเวณตรงนี้น่าจะตั้งแคมป์ตั้งอะไรได้ไหมครับมันก็
ครับก็มีแผนไว้หน้าหนาวปีนี้แหละครับหน้าหนาวปีนี้ก็จะ จัดเป็นงานเป็นงานไปเป็นงาน ตั้งแคมป์ตั้งอะไรไปครับ
อ๋อเคยมีไหมเคยมีคนมา
ครับ
พักมาอะไรแบบคณะใหญ่ๆหน่อยอย่างเงี้ย
ก็ มีครับมีครับมีกลุ่มเพื่อนกลุ่มเพื่อนของเพื่อนอะไร
อ๋อ อ๋อครับ
<laughs> กลับมาตั้งมานะครับ
แนะนำกันว่าตรงนี้บรรยากาศดีนะมี
ครับ
สถานที่มีอะไรใช่ไหมฮะ
ครับผม
เพราะนั้นก็เห็นแวบๆว่ามีรถพวกรถที่มีอะไรนะเต็นท์อยู่
มี เต็นท์บนรถ
บนรถอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ๋อมาคณะใหญ่พอสมควรนะครับ
ครับ
นี่ที่ไอ้คลาวอ่ะเนี่ย
<laughs>
<laughs> มีกองฟางนะครับนี่นะครับต้นยางนานะครับต้นแบบ ใหญ่ๆมากนะครับดูนะครับโอ้สูงเสียดฟ้านะครับ ช่วงนี้ก็ มีดอกมีอะไรนะครับนี่คือ สมชื่อนะครับบ่อตกปลายางนาฟิชชิ่งพาร์ค
ครับ
นะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ แต่ร่มลมตก
มา แต่ลมตกมานั่งเล่นได้ครับมุมนั่งชิลชื่อมุมนั่งชิลตรงนี้ครับ
อ๋อตรงนี้ชื่อ
มุมนั่งชิลครับในบ่อตกปลา
มุมนั่งชิลของบ่อตกปลาก็คือว่า
ครับ
เป็นที่ บริการ
ครับ
มีบริการอะไรยังไงบ้างครับตรงนี้
ก็จะเป็นอาหารครับนิดๆหน่อยๆนะครับก็จะเป็น เอาให้สมกับชื่อมุมนั่งชิลก็จะมีพวกอาหารกับแกล้มเนาะแล้วก็เครื่องดื่มครับ
พวกอาหารกับแกล้มเครื่องดื่มเน้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
พวกกับข้าวเป็นหนักๆมีไหมพวกต้มยำมีไหม
อ๋อก็จะพวกต้มก็จะมี ซุปเปอร์ตีนไก่พวกอะไรพวกนี้แต่มีอย่างละนิดละหน่อยครับ
อ๋อส่วนมากก็จะเป็นอาหารที่ง่ายๆ
ง่ายๆครับง่าย
เป็นพวกยำพวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ๆครับผม
อ๋อ
เป็นอาหารง่ายๆครับ
ถ้าเป็นกับข้าวเย็นๆนี่มีไหมพวกกะเพราพวกอะไร
ก็มีกะเพราครับกะเพราข้าวไข่เจียวอะไรพอให้อิ่มท้อง <laughs>
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในนะครับ
ครับ
ตรงนี้ตอนนั้นเรามายังไม่มีเลยนะครับโต๊ะตรงนี้จะมีแค่โต๊ะ2โต๊ะเนาะ
ครับ
ตอนนี้มีประมาณกี่โต๊ะครับ
ตอนนี้มี11โต๊ะครับ
มี11โต๊ะแล้วก็นั่งชิลๆฟังเพลงไป
ครับ ครับผม
นะครับนี่มีบริการในเรื่องของอาหารเครื่องดื่มนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามา ชมบรรยากาศอยากมาสัมผัส นะครับแล้วก็ มีบริการ
ให้เช่า
ให้เช่า
ให้เช่าเบสถ้าลูกค้าไม่ได้นำอุปกรณ์มาก็
นี่นะครับ มีบริการเช่า เบ็ดมีค่าบริการยังไงฮะนี่
เบ็ด คันละ100 บาทครับคันละ100 บาท
กระชังปลา10 บาทเป็นยังไงฮะ
กระชังปลา 10 บาท
ไอ้ที่
กระชังใส่ปลานะฮะ
อ๋อไอ้ที่ยาวๆนั้นใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อ
มันก็จะมีพวกอาหารปลาเหยื่อปลาครับบริการครับ
แล้วก็ อ๋อมีเหยื่อมีอะไรด้วยนะครับนี่นะครับ
เหยื่อตกปลาครับ
มีบริการ
ใช่ครับ
นะครับเหยื่อสำเร็จใช่ไหมแบบนี้
ใช่ครับเหยื่อสำเร็จ
หมายถึงว่าปั้นๆก็สามารถตกได้เลย
ครับผสมน้ำในบ่อนิดหน่อยก็สามารถตกได้เลยครับ
อ๋อครับนี่นะครับมีบริการมีหลากหลายสูตรเนาะ
ครับหลากหลายสูตร
ครับนี่นะครับ ท่านใดที่สนใจแล้วก็อาจจะ เขาเรียกอะไรนะมาแบบฉุกละหุกหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ครับมา
ไม่ได้นำอาวุธมา
<laughs>
<laughs> ก็อาจจะ
มีอาวุธให้เตรียมไว้ให้
มีอาวุธเตรียมพร้อมให้เช่าอาวุธพร้อมนะครับก็คือคันเบ็ดนั่นเองนะครับ
ครับ
คันละ
คันละ100 บาทครับเช่า
100 บาทนะครับแล้วก็มีเหยื่อขออนุญาตราคาอย่างนี้เอ้ยทำไมอะไรมีมะพร้าวไข่อะไรด้วยครับยังไงฮะ
ครับผม คล้ายๆว่าเป็นกลิ่นมะพร้าวอะไรประมาณนี้ครับผสมพวกไข่พวกอะไร
อ๋อ
ก็จะมีหลายสูตรครับผมก็ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ <laughs> มันเยอะ
<laughs> โอ้ยนี่มีอะไรไฮเกรดมี เหยื่อ นะมาจากหลากหลายพื้นที่เลยนะนี่
ใช่ครับใช่
นะครับ นี่นะครับ คือมาตัวเปล่าก็สามารถตกได้
ใช่ครับ
นี่นะครับบริการท่านผู้ชมอยากจะเข้ามาก็ยินดีเลยนะครับ บริการ แล้วก็มี snack เนาะ มีพวก
ขนมขบเคี้ยว
อาหารขบเคี้ยวง่ายๆนะครับตรงนี้
ครับ ครับ
สามารถสั่งไปรับประทานได้ นะครับมีเครื่องดื่มบริการ นะครับมี กาแฟมี นี่นะครับส้มตำ
ส้มตำมีครับ
อ่ะขอชมเมนูหน่อย
ครับผม
นี่นะครับ ส้มตำปลาร้า40โอ้ราคาก็ไม่แพงนะครับตำแตงผัดกะเพราหมูไก่ ผัดข้าวไข่เจียวนี่นะครับราคาอยู่ 40-60 บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็เข้ามา สัมผัสบรรยากาศเป็นครัวง่ายๆนะครับสวัสดีครับแม่ครัว สวัสดีครับ
<laughs>
นี่เจอน้องอะไรคะ
ชื่อกี้ค่ะ
โอ้ยหันมาหน่อย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออังกี้ค่ะ
อังกี้นะครับเข้ามา บริการได้นะครับ
อันนั้น ผู้จัดการบ่อครับ
ผู้จัดการบ่อใช่ไหมครับสวัสดีครับทักทายท่านผู้ชมชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวครับผม
นิวน้องนิวเนาะ ถ้าเข้ามาก็ทักทายได้
แฮป วันนี้ happy birthday ด้วยครับ
โอ้
วันนี้วันเกิดพอดีครับ
แล้วครับ
ครับผม
โอ้
happy birthday
happy birthday ล่วงหน้าขอให้มีความสุขร่ำรวยแล้วก็สุขภาพแข็งแรง ครับผม โอเค สำหรับท่านที่สนใจที่จะเข้ามา ตรงนี้ขออนุญาตน้องกล้าฝากช่องทางการสื่อสารหน่อยครับ
ครับ ช่องทางการติดต่อนะฮะก็จะ เพจบ่อตกปลายางนาฟิชชิ่งปาร์คนะครับ
ครับ
ก็สามารถ search เข้าไปใน Facebook นะฮะ
ครับ
ได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
มี
<laughs> ก็จะอัปเดตเรื่อยๆครับความเคลื่อนไหวความคืบหน้านะฮะ
ครับผม มีเพจนะครับเพจเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าเพจไว้ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ
ครับ
นะมีเพจแล้วก็เข้ามาติดตามเข้าไปกดไลค์กดแชร์ได้นะครับมีบริการในเรื่องอาหารเครื่องดื่มแล้วก็
ครับ
ค่าบริการต่างๆได้แจ้งท่านผู้ชมไว้ที่ต้นคลิปแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
ก็วันนี้ขอบคุณน้องกล้ามาก
น่า นิดนึงครับขออีกนิด <laughs> ในอนาคตอีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะฮะก็จะมี
ครับผมได้ เอา
พวกเครื่องดื่มพวกกาแฟพวก น้ำปั่นน้ำอะไรไว้บริการนะครับ
อ๋อครับตรงนี้หมายถึงว่ามีบริการกาแฟ
ครับผม ใช่ใช่
พวก
แต่ตอนนี้ยังไม่มีประมาณสักอีกเดือนหนึ่งเมษาครับ
อ๋อขอเวลาโอ้ยช่วงร้อนพอดีเลย
<laughs> ครับผม
น่าจะขายดีนะครับก็เข้ามาแวะเวียนนะครับเข้ามาเยี่ยมเข้ามาชมเข้ามาตกปลานะครับ
ครับผม ครับ
โอเคขอบคุณน้องกล้ามากๆครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ